สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความคืบหน้าล่าสุดเลยนะคะ เกี่ยวกับการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากช้างป่าค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เห็นว่ามีข้อมูลใหม่ๆออกมาจากทางสสยะลา แล้วก็มีคำชี้แจงจากกรมอุทยานด้วย
ใช่ครับ เป็นเรื่องระเบียบการจ่ายเงินเยียวยาตัวใหม่
ค่ะ เราก็เลยอยากจะมาทำความเข้าใจกันหน่อยว่าระเบียบใหม่นี้โดยเฉพาะประเด็นสำคัญที่เขาพูดถึงกันเยอะๆ คือเรื่องการยื่นขอชดเชยย้อนหลังได้แบบ ไม่จำกัดอายุความ อันนี้มันคือยังไงกันแน่คะ
ครับผม
ประเด็นไม่มีกำหนดอายุความนี่น่าสนใจมากเลยนะคะ คุณอับดุลอายี สาแมง สสยะลา ท่านก็ให้ข้อมูลไว้หลังประชุมกมธ.เมื่อเร็วๆนี้วันที่ 11 กันยาใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ว่าเปิดให้ยื่นคำร้องขอรับเงินชดเชยย้อนหลังได้เลย อันนี้ถือว่าเปลี่ยนเยอะไหมคะ
คือต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากครับ ที่น่าสนใจก็คือมันมีระเบียบของกรมอุทยานเองเนี่ยออกมารองรับแล้ว
อ๋อ มีระเบียบเป็นทางการแล้วครับ
ประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปเมื่อ 11 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมานี่เองครับ
ค่ะ
ก็ใช้งบประมาณจากงบกลางปี 68 นะครับ ตัวระเบียบนี้ก็ตั้งเป้าเพื่อสร้างความเป็นธรรม แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชน
อืม
แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือมันวางกลไกไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ให้อำนาจอธิบดีกรมอุทยานอนุมัติจ่ายเงินได้ แล้วก็พยายามตั้งเป้าหมายการจ่ายเงินให้ผู้เสียหายหรือทายาทเนี่ย ภายใน 5 วันทำการหลังจากอนุมัติ
โห 5 วันทำการถือว่าเร็วมากเลยนะคะ ถ้าทำได้จริง
ครับ ตั้งเป้าไว้แบบนั้นเลยครับ ซึ่งก็ถือว่าเร็วมากจริงๆ
การมีระเบียบรองรับชัดเจน แถมตั้งเป้าจ่ายเร็วขนาดนี้ อันนี้ก็ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ แล้วถ้าเป็นเคสใหม่ๆล่ะคะ เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น
ครับ
เห็นว่ามีกำหนดว่าต้องแจ้งภายใน 3 วัน อันนี้กระบวนการมันจะเร็วตามไปด้วยไหมคะ
อ้อครับสำหรับเหตุการณ์ใหม่เนี่ยระเบียบระบุไว้ชัดเจนครับว่าผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยต้องแจ้งเหตุภายใน 3 วันจริงๆครับนับจากวันที่รู้เรื่อง
แจ้งที่ไหนคะ
แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยพิทักษ์ป่าหรือว่าอุทยานที่อยู่ใกล้ที่สุด
ค่ะ แล้วพอแจ้งแล้วยังไงต่อคะ
พอแจ้งแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะรีบรายงานหัวหน้าหน่วยงานในพื้นที่แล้วก็ประสานแจ้งประธานกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
อ๋อ มีคณะกรรมการด้วย
ใช่ครับเพื่อให้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็ประเมินความเสียหาย คือระเบียบเขียนว่าโดยทันทีนะครับ
โดยทันทีเลย
ครับก็พยายามให้กระบวนการตั้งแต่ตรวจสอบไปจนถึงการเสนออนุมัติเนี่ยมันเร็วที่สุด เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายจ่ายเงิน5วันนั่นแหละครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าก็พยายามวางระบบให้มันรวดเร็วทั้งกรณีเก่าที่ย้อนหลังได้ไม่จำกัดเวลา แล้วก็กรณีใหม่ที่ต้องแจ้งเร็วภายใน 3 วัน
ถูกต้องครับ
ทีนี้ถ้ามองในภาพรวมใหญ่ขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทั้งหมดเนี่ย มันสะท้อนมุมมองของภาครัฐต่อปัญหาคนกับช้างป่าที่เปลี่ยนไปบ้างไหมคะ หรือว่าเป็นแค่การปรับปรุงเรื่องการจ่ายเงินเฉยๆ
ผมว่ามองได้หลายมิตินะครับอย่างแรกเลยเนี่ยมันคือการยอมรับความเสียหายที่เกิดขึ้นในอดีตอย่างชัดเจนขึ้น
อืม ค่ะ
การที่ไม่จำกัดอายุความเนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณว่ารัฐพยายามจะเยียวยาผู้ที่อาจจะเคยเดือดร้อนมานานแล้ว แต่ไม่เคยได้รับความช่วยเหลือมาก่อน
ค่ะ ค่ะ คนที่อาจจะตกหล่นไป
ใช่ครับ อย่างที่สองก็คือ ความพยายามสร้างกระบวนการที่เป็นระบบมากขึ้น แล้วก็เร็วขึ้นสำหรับเหตุการณ์ในอนาคตด้วย
อืม
คือถ้าเชื่อมโยงกับภาพใหญ่นะครับ มันก็สะท้อนความพยายามที่จะหาจุดสมดุลนะครับ ระหว่างเรื่องการอนุรักษ์ช้างป่า ซึ่งก็สำคัญ กับการจัดการผลกระทบที่เกิดกับชาวบ้านชุมชนที่อยู่รอบป่า
ซึ่งเป็นเรื่องยากนะคะ การหาจุดสมดุลเนี่ย
ยากครับ ซับซ้อนมากครับ การมีระเบียบนี้ออกมาก็เลยเป็นเหมือนก้าวสำคัญในการจัดการผลกระทบโดยตรงแบบเป็นรูปธรรมมากขึ้น
สรุปก็คือหัวใจสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ ก็มีเรื่องการเคลมย้อนหลังได้ไม่จำกัดอายุความ
ครับผม
แล้วก็เคสใหม่แจ้งใน 3 วัน แล้วก็มีเป้าหมายจ่ายเงินใน 5 วันหลังอนุมัติ
ใช่ครับ นั่นคือประเด็นหลัก
ทั้งหมดนี้ก็ดูเหมือนไม่ใช่แค่ระเบียบใหม่อย่างเดียวนะคะ แต่เป็นสัญญาณการปรับแนวทางจัดการปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้างครั้งใหญ่เหมือนกัน
ถูกต้องเลยครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายที่น่าจับตามองมากๆครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ในขณะที่เราก็เห็นความคืบหน้าเรื่องการเยียวยาความเสียหายทางการเงิน ซึ่งมันก็จำเป็นเร่งด่วนนะครับ มันก็อาจจะมีคำถามชวนคิดต่อเหมือนกัน
ค่ะ ยังไงคะ
คือว่าในระยะยาวแล้วเนี่ย นอกจากเรื่องเงินชดเชยหลังเกิดเหตุแล้ว มันยังมีแนวทางอื่น ๆ อีกไหม แนวทางเชิงระบบอื่น ๆ ที่อาจจะต้องทำควบคู่กันไป เพื่อให้คนกับช้างอยู่ร่วมกันได้แบบยั่งยืนจริง ๆ
อ๋อ หมายถึงนอกเหนือจากการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุด้วยเงินเยียวยา
ประมาณนั้นครับ อาจจะเป็นเรื่องการจัดการพื้นที่ การป้องกัน หรือแนวทางอื่น ๆ ที่จะช่วยลดความขัดแย้งตั้งแต่ต้นทาง อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่เราคงต้องหาคำตอบกันต่อไปนะครับ
ค่ะ ก็เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาให้ข้อมูลค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ